ขั้นแรกติดตั้งแอป เมโทรแมน นะครับ หลังจากนั้นเลือก location เป็นปักกิ่งครับ แล้วก็ทำการดาวน์โหลด map ขึ้นมาครับ เราจะสามารถดูในแบบออฟไลน์ได้ด้วยนะครับ หลังจากนั้นเลือกสถานีต้นทางนะครับ ในวันนี้เราเลือกสถานีซันหยวนเฉียวเพราะว่าเป็นที่พักของเรา แนะนำว่าพยายาม search สถานีเอาไว้ตั้งแต่ตอนวางแผนนะครับ มันจะได้ง่ายในตอนที่เราไปเดินทางจริง นี่เราเลือกปลายทางเป็นหวังฟูจิงครับ จะไปเดินเที่ยวที่นี่สักหน่อย แล้วก็เลือกเวลาต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะมีเลือกได้หลายอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเวลาที่รถไฟออกนะครับ หรือว่าเป็นเวลาที่รถไฟจะไปถึงก็ได้เช่นกัน หรือว่าถ้าเกิดว่าใครจะเดินทางตั้งแต่เที่ยวแรกเนี่ยก็จะมี first train หรือว่าใครแบบอยู่ดึกเนาะก็จะมี last train ด้วยนะครับ อันนี้สะดวกมาก หลังจากที่เราเลือกข้อมูลครบแล้วนะครับ ก็กด search ครับ ทีนี้เขาก็จะขึ้น route ในการเดินทางมาหลาย route มากเลย เราก็เลือกเอา route ที่ดีที่สุดครับราคาดีๆ เวลาโอเค แล้วก็เปลี่ยนรถไฟน้อยๆครั้งเนี่ย อันนี้ดีมากครับ อันนี้เราก็เลยเลือกอันที่สองครับ หลังจากนั้นเข้าไปดูครับ ก็จะมีสถานีต้นทาง เราต้องไปเปลี่ยนที่สถานีไหน แล้วก็สถานีปลายทางครับ จะผ่านกี่สถานีเนี่ย เราสามารถคลิกเข้าไปดูได้เลยครับ เพื่อการวางแผนที่สะดวกนะครับ ทีนี้เราลองย้อนกลับมาดู route ที่หนึ่งนะครับ อันที่หนึ่งที่เขา search ขึ้นมาเนี่ยใช่ว่าจะดีเสมอไปนะครับ อันนี้จะเห็นได้ว่ามันตั้ง ยี่สิบแปด หยวน แล้วก็มีการต่อรถไฟหลายสายมากเลยครับ ซึ่งทำไมราคาแพง เพราะว่ารถไฟสายแรกเลยที่วิ่งมาเนี่ยจะมาจากสนามบินครับ จะคล้ายๆ Airport Link บ้านเราเนาะ อันนี้เรียกว่า Capital Airport Express นะครับ มันก็เลยทำให้ราคาการเดินทางเนี่ยค่อนข้างสูงเลยทีเดียว ทีนี้เรามาดูเรื่องการจ่ายเงินผ่าน Alipay App กันบ้างดีกว่าครับทีนี้พอเข้ามาในแอปแล้วเนี่ยเราก็ต้องเลือก location ก่อนให้เป็นที่ปักกิ่งนะครับ เพราะว่าถ้าเลือก location ในไทยจะไม่สามารถใช้แอปนี้ได้เลย หลังจากนั้นเลือก transportation นะครับ แล้วก็สมัครบัตรนะครับ กด get now เราก็จะได้ QR code สำหรับการจ่ายเงินอันนั้นขึ้นมาครับ ก็จะมีให้เลือกครับ มีบัส มี metro มีแท็กซี่นะ สะดวกสบายมากๆครับ ขั้นตอนที่เราควรจะทำไปตั้งแต่ประเทศไทยเลยนะครับ คือการผูกบัตรไว้กับแอป Alipay ครับ เราสามารถใช้บัตร Travel Card หรือว่าจะเป็นบัตรเครดิต บัตรเดบิตต่างๆ สามารถผูกได้หมดครับ ในครั้งนี้เราเลือกผูกกับ Travel Card ซึ่งเป็นของ YouTrip ครับ ซึ่งจะได้ rate ค่อนข้างดี ไม่ต้องไปเสียค่า exchange rate ต่างๆ เหมือนบัตรเครดิตเลยครับ วิธีการใช้งานก็ไม่ยากครับ แค่เปิด QR code ขึ้นมา แล้วสแกนตอนขาเข้า และสแกนออกอีกครั้งหนึ่งครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็มาตรวจสอบดูว่าเขาตัดเงินเราไปถูกหรือเปล่านะครับ ก็เปิดแอป YouTrip ขึ้นมาครับ แล้วก็เข้ามาสังเกตนะครับว่ารายการตัดบัตรเนี่ยมันตรงกับที่เราเลือกหรือเปล่า ก็จะเห็นได้ว่าเออเนี่ยตัดผ่าน Alipay ออกไปนะ ห้าหยวน สี่หยวน ก็ตรงกับที่เราเดินทางจริงเลยนะครับ